สวัสดีครับให้มันผอมที่รุ่นเราวันที่ 19 20 21 นะครับ หรือวันพุธพฤหัสศุกร์นั่นเอง อันนี้เป็นคลิปที่ถ่ายซ่อมนะ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงคือ อันเนี้ยจริงๆเราถ่ายไปว่าวันที่ 22 นะครับ 1 รอบ แต่ว่าคลิปเนี้ยครับไม่มีเสียงนะครับ ก็ วันที่ 22 นี้จะเป็นเช้าวันเสาร์นะครับ ก่อนกลับบ้านชลบุรี เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าคลิปนี้ไม่มีเสียงนะครับ วันนี้เราก็เลยมาถ่ายซ่อมนะครับ ก็จะเป็นของวันที่ 19 21 19 20 21 นะครับ แล้วก็คลิปนี้เราถ่ายด้วยกล้องยืมเข้ามานะครับ เป็นกล้องโอลิมปัสนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวภาพเนี่ยน่าจะคมชัดกว่าปกติ ตัวแสงอาจจะด้อยไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้เราแสงจากด้านข้างนะครับ ปกติแสงจะกระทบข้างหน้า อันนี้แสงมาแค่ข้างนี้ข้างเดียว แล้วก็เปิดไฟเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูคุณภาพกันนะครับ จริงๆเมื่อกี้เราลอง test ถ่ายแบบว่า กระชั้นชิดแล้วก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ ก็มี2เรื่อง เรื่องแรกก็คือเราเป็นการถ่ายซ่อมนะครับ แล้วก็เรื่องที่2เป็นการใช้กล้อง เรื่องที่3เรื่องที่3เนื่องจากว่า <coughs> ตอนที่เรา test อะครับ <coughs> ตอนที่เรา test น่ะเสียง มัน เนื่องจากเราห่างกล้องเนี่ยตอนนี้ประมาณสัก1เมตรได้นะครับ ประมาณสัก1เมตรได้ เสียง จากไมค์ของกล้องเนี่ยค่อนข้างแย่เลย ก็คือ มันจะมีเสียง อื้ออื้ออื้อของเสียงรอบข้างนะครับ เดี๋ยวตอน ที่ฟังวิดีโอนี้น่าจะได้ยินนะครับ ก็ ทีแรกว่าจะอัดเสียงแยกต่างหาก แล้วก็ด้วยความขี้เกียจด้วย แล้วก็จะได้ลองคลิปหนึ่งที่ว่ามีเสียงแบบจากกล้องโดยตรงนะครับ จะได้มีอะไรเปรียบเทียบกันได้ ก็เลย อาจจะกล้องโดยตรงเลยนะครับ ส่วนขาตั้งกล้องลืมไว้ในรถ อันนี้เอาขาตั้งอีกอันหนึ่งมา ขาตั้งซึ่งมันจะ งอกแงกนิดนึงนะครับ แต่ก็พอตั้งนิ่งๆมันก็นิ่งแหละนะครับ อาจจะ จริงๆมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตัวกล้องเนี่ยโอลิมปัสเนี่ย มันเป็น flip ลงล่าง พอ flip ลงล่างปุ๊บ ไอ้จอครับ จอ flip ลงล่างปุ๊บ เพราะนั้นเวลาเราเห็นตัวเองอะ ไอ้ขาตั้งกล้องที่เป็นแท่งตั้งขึ้นมา มันจะบังหน้าเราพอดีเลยนะครับ แต่ก็ พอจะเห็นองค์ประกอบรอบข้างได้นะครับ แล้วก็ อีกเรื่องนึงอันนี้เหงื่อแตกเลยเพราะว่าร้อนนะครับ นั่งจัดโน่นจัดนี่อยู่ แล้วก็ เปิดพัดลมไม่ได้ เปิดพัดลมเสียงมันจะดังนะครับทำให้คลิปนี้อาจจะมีเหงื่อนิดนึงนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องเลย วันที่ 19 20 21 อันนี้เป็นคลิปถ่ายซ่อมนะครับ ของเดือนมิถุนายน 19 เป็นวันพุธ วันพุธทั้งวันไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ ตอนเย็นก็ไปงาน Nginx User Meetup นะครับ แล้วก็มีกินไป2จาน กินไป2จานก็มีต้มยำกุ้งนะครับ ต้มยำทะเลนะครับ แล้วก็มีข้าวนิดนึงนะฮะ แล้วก็มีผลไม้แล้วก็ตอนกลางคืนก็กินปีกไก่ทอดนะครับ ปีกไก่ เป็นปีกไก่ทอดนะครับ ไม่ได้มันมากนะฮะ แล้วก็ปอเปี๊ยะไม่ได้ทานนะครับ แล้วก็มีผลไม้ ก็ตีไปสักประมาณ 800 กิโลแคลนะครับสองจานน่าจะไม่ถึงหรอกนะครับ ก็จริงวันนี้ก็กินเท่านี้นะครับ วันพุธกินน้อยมากนะฮะ วันพฤหัสที่ 20เมื่อกี้ 19 นะครับพฤหัสที่ 20พฤหัสที่ 20 เนี่ยจริงๆคือวันพุธเนี่ยนอนไม่ค่อยจะหลับเพราะว่าวันพฤหัสเราต้องไปหาลูกค้ารายใหญ่เจ้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อนข้างกังวลเลยนะครับ ก็ทั้งวันไม่ได้กินเลยนะครับ จริงๆมีกลางวันกินเนื้อย่างไป 2 จานนะครับ กินเนื้อย่างไปเนื้อย่างก็อร่อยดีนะครับ อร่อยมากเลยนะฮะกินก็กินไปนะครับ แล้วก็ ตีสักประมาณ 500 600 กิโลแคลแล้วกัน เพราะเรากินกุ้งเทมปุระไปได้1ตัวนะครับ ประมาณ 600 กิโลแคล แล้วก็วันนี้มีกินตอนเย็นมีกินขนมเซเว่นด้วยนะครับ 4 ห่อก็ 150 คูณ 4 ก็ 600 นะครับ 600 คูณ600บวก600ก็เป็น 1,200 กิโลแคลนะครับ วันนี้ก็กินเท่านี้นะครับ วันศุกร์เนี่ยจริงๆเรา record ไปแล้วนะ วันศุกร์เราทำอะไรวะ วันศุกร์จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ตีสักประมาณสัก 1,200 มัน ประมาณนี้ครับ 1,200 ประมาณนี้กิโลแคลนะครับ จริงๆเสียดาย พอ record ปุ๊บเราลบออกจากสมองเลย แล้วก็ไม่ได้จำ วันศุกร์นี่น่าจะไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ ผ่านไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจบคลิปนี้ก่อนจะได้แยกคลิปกันนะครับ วันนี้เป็นคลิปซ่อมแล้วเดี๋ยวเราอัดอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็น คลิปของวันที่ 22 23 24 นะครับ ก็คือ เสาร์ที่จัดอีกคลิปหนึ่งโอเคครับ เดี๋ยวกดหยุดอัดก่อน อันนี้น่าจะต้องไปตัดด้วยนะ โอเคครับ อ๋อมีอีกนิดนึง ตอนที่เราอัดเนี่ยครับแสงมันยังไม่ค่อยได้ที่นะ เพราะว่ากล้องมันต้องตั้งตรงนี้นะครับ ตั้งตรงนี้ อันนี้เราลองเลนส์แบบว่าใช้ระยะ 14 หมุนมานิดนึงนะครับ ระยะมันจะเป็น 25 ตอนนี้ 25 มิลนะครับ ระยะ 25 มิล 25 มิลคูณ 2 ก็ 50 มิลนั่นแหละ เพราะว่า ตัวนี้เป็น Micro Four Thirds นะครับ ก็ต้องคูณ 2 เข้าไปก็เป็นระยะจริงคือ 50 มิลนะครับ Memory ใช้อันนี้เป็น SD HC HC นะครับ เพราะนั้น มันจะ read write speed มันน่าจะเท่าคลาสสิกเองมั้งเพราะนั้นตัว write memory ครับมันจะกระพริบตลอดเวลานะครับ ก็น่าจะ write ทัน คิดว่าน่าจะ write ทันนะครับ โอเค แล้วก็ภาพชัดมาก จริงๆ เมื่อกี้ลองเลนตัวที่เป็น tele ด้วยระยะ 40 มั้ง อันนี้ 14 42 ใช่ปะแต่จริงๆเมื่อกี้ลอง test 40 พอ 40 ปุ๊บ จริงๆปกติระยะไกลขึ้นเนี่ยหน้าคนจะเรียวลง แต่พอเราอ่ะพอระยะไกลขึ้นปุ๊บ น่าจะแบบว่าเห็นได้ชัดถึงความกลมนะครับ มากขึ้น แต่พอใกล้ๆอ่ะอาจจะไม่เห็นความกลมมากนะครับแต่พอไกลๆออกไปปุ๊บยิ่งกลมมากอาจจะเพราะว่าเป็น <laughs> ยิ่งไกลยิ่งเห็นชัดนะครับอ่ะโอเค มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดหยุดอัดก่อน อาจจะต้องไปตัดนิดนึงนะครับ